สวัสดีค่ะ วันนี้ลามิตาจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคกระดูกสันหลังนะคะ เพื่อลดอาการปวด แล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้มากขึ้นด้วยค่ะท่าแรกนะคะจะเป็นการกระตุ้นการหายใจนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคกระดูกสันหลังคดนะคะ จะมีปัญหาเรื่องการหายใจหรือรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนะคะ หรือไม่ทั่วปอด ดังนั้นเราจะเป็นการกระตุ้นหายใจเบื้องต้นก่อนเป็นท่าเบสิกนะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะ วางมือซ้ายบริเวณไหปลาร้านะคะ ไหปลาร้ามือขวาบริเวณที่หน้าท้องนะคะ หรือใกล้ๆบริเวณกระดูกเชิงกรานด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลองหายใจเข้าทางจมูกนะคะ หายใจออกทางปาก หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก ซึ่งความรู้สึกจะต้องรู้สึกว่าลมนะคะ ตอนหายใจเข้าจะเข้าบริเวณคอ อก แล้วก็ท้องนะคะ และตอนหายใจออกเรารู้สึกว่าลมจะออกบริเวณท้อง อก คอนะคะซึ่งเราจะทำประมาณ สิบ ครั้ง เนื่องจากคนเราบางทีเรามีการไหล่ห่อคอยื่นนะคะ หรือมีกระดูกสันหลังคดทำให้ซี่โครงมีการเอียงตัวซ้ายหรือขวา การกระตุ้น การขยายตัวให้ปอดมีการขยายตัวมากขึ้น ส่งเสริมให้เรารู้สึกอาการปวดบริเวณกลางหลัง ต้นคอ หรือกล้ามเนื้อบ่าลดลง ท่าที่สองนะคะจะชื่อว่าท่า Bird Dog นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะปรับให้ง่ายสำหรับคนมือใหม่หัดทำนะคะ จะเป็นท่าที่เพิ่มกำลังแกนกลางของกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย รวมทั้งการเหยียดกล้ามเนื้อไปทางด้านหลังเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อก้นนะคะ ฟิกสะโพกไม่ให้หมุนนะคะ พยายามเอามือสองข้างนะคะ วางลงน้ำหนักนะคะ ให้เท่ากับเข่าสองข้างที่วางน้ำหนัก เราต้องรู้สึกว่าสี่จุดเนี้ยค่ะมีการลงน้ำหนักที่เท่ากัน ให้เกร็งตัวนะคะ บริเวณหน้าท้องด้านล่างนะคะ แล้วค่อยถีบขาไปทางด้านหลังนะคะ เริ่มที่ขาซ้ายก่อนหนึ่ง โอเค ลง ถีบเกร็งท้อง สอง อืม ซึ่งเราจะทำต่อเนื่องนะคะ ข้างละสิบครั้งนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเก่งแล้ว เออ ดูสะดือเกร็งท้อง ยกแขนซ้ายถีบขาขวานะคะ อ่า ให้มันมีการเอ่อ balance กันนะคะ ท่าที่สามนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อแกนกลางเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราจะใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นสะบักนะคะ กล้ามเนื้อแกนกลางหลังนะคะ รวมทั้งทั้งก้นด้วยนะคะ ชื่อว่าท่าแพลงนะคะ ทุกคนเคยทำกันอยู่แล้ว แต่อาจจะทำไม่ถูกนะคะ ท่านี้จะเป็นตัวแบบที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ ลองเกร็งหน้าท้องก่อน เกร็งหน้าท้อง ดูสะดือเกร็งท้อง หลังจากนั้นยกตัวขึ้น อืม ปึ๊บ อืม เงยหน้า เงยคอ ดูสะดือ อันนี้คือถูกต้อง ต้องให้รู้สึกว่าบริเวณสะบักก้นอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ ท่าแพลงนะคะจะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางนะคะ ซึ่งเราจะให้คนไข้นะคะทำค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิหรือเท่าที่ทำได้นะคะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องด้านล่าง บวกทั้งการยืดเหยียดบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่และก็กล้ามเนื้อขานะคะ ซึ่งเราจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะเป็นลูกบอลนะคะ อ่า เป็นการยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ โดยการให้คนไข้นะคะ เอามือจับบอลเหยียดแขนตรง เหนือหัวแนบหู มือจับบอลเหยียดแขนตรง เหนือหัวแนบหู นี่เป็นการวอร์มหัวไหล่นะคะ เวลาทำนะคะจะรู้สึกตึงบริเวณหัวไหล่นะคะ แล้วก็ต้นแขน หลังจากนั้นนะคะ จะเพิ่มความยากขึ้น ยกขาขึ้น เกร็งท้องด้านล่าง เอาบอลแตะเข่านับหนึ่ง ลง ตอนลงค่อยๆเกร็งท้องด้านล่างนะคะ เอาวาง ยกขาขึ้น เอาบอลแตะเข่า เราจะรู้สึกเกร็งท้องด้านล่างนะคะทำต่อเนื่องนะคะ สิบ ครั้งนะคะ สาม เซตนะคะ หรือบริเวณกล้ามเนื้อท้องถ้าเริ่มล้าแล้วเราก็สามารถพักได้เลยเนาะ แล้วก็ทำวันถัดไป แต่ละท่าที่เราใช้ในการออกกำลังกายนะคะ จะเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ยืดกล้ามเนื้อ รวมทั้งกระตุ้นการหายใจนะคะ ที่ทำให้คนไข้มีอาการปวดลดลงและกล้ามเนื้อคลายตัวมากขึ้น ส่งผลทำให้ชีวิตประจำวันสามารถใช้ได้ดีขึ้นนะคะ